ร้านไทยแบบนี้นะคะ แล้วด้านหลังของเราเนี่ยเป็นสุราของต่างประเทศอยากให้คุณพิธา พูดในหัวข้อไทยที่จะสามารถส่งออกเข้ามาถึงที่อเมริกา
อ้าวไหนขอเสียงคนเหนือหน่อย คน indigenous right indigenous people กินเข้าไปทำมาจากข้าว กินเข้าไปแล้วเห็นดาวลอยเลย อ้าวไหนขอเสียงคนใต้ต่อหน่อยแล้ว ใต้เนี่ยที่ คนใต้เนี่ยที่สงขลา มีเหล้าเพี้ย มีเหล้าที่ทำมาจากใบจากนะอ้าวคนภาคตะวันออกระยองชลบุรีแหลงตอนโดยด่วน มีไหม ลิ้นจี่ทำได้นะครับมังคุดทำเป็นเบียร์ได้นะครับอ้าวแถวภาคกลางมีไหมภาคกลาง กรุงเทพสุพรรณนครสวรรค์ กาญจนบุรี พวกสมุทรสาคร อันนี้คือเหล้าน้ำตาลโตนด เหล้าน้ำตาลโตนดเหล้าจากเกสรมะพร้าว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์เกษตรที่เราภูมิใจ ตั้งแต่ข้าวมันสำปะหลังข้าวโพด ผลไม้
มันเลย
ทำก็มา ในเรื่อง เหล้าตรงนี้
แย่เลย
อีกหน่อยร้านอาหาร
เต็มอยากไลฟ์
มีอยู่ทั่วอเมริกา 10,000 ล้าน พวกท่านแล้วที่จะกลายเป็นทูตพาณิชย์ของเมืองไทยครับ ทั้งบาร์เทนเดอร์ที่จะส่งมา ทั้งเหล้าที่จะส่งมาและ creativity และความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ที่ร้านอาหารไทยมากกว่า 10,000 ล้านสามารถคิดเองได้ ว่าอีกหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะคะ
มีโคลาต้องกินกับอะไรขนมจีนน้ำยาปูต้องกินกับอะไร ข้าวเบิร์กข้าวซอยข้างบน ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะยิ่งทำให้มันขยาย และทวีคูณ ทวีคูณ แล้วก็ทวีคูณไปเรื่อยๆ อันนี้คือความหมายของครับ
ที่
บอกป้าหน่อยว่าภาพมันชัดไหมคะ
ที่ชาวภาคใต้นะคะที่มีความกังวลเรื่องของ
น้องที่ดูอยู่ บอกหน่อยภาพ ชัดไหม เน็ตไม่ดีเลยค่ะ
ตัดสิน
เสียดายมากเลย
Professional evidence as well as personal evidence turn to the parliament and head the opposition until the next election will be the prime minister in waiting.
โอเคค่ะ ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะคำถาม ค่ะกราบเรียนท่านนะคะ
ไม่ต้องเรียก
ค่ะก็
ไม่เรียกไอเรียกไอก็โอเค DC หรือในอเมริกาได้ทราบไว้ในเรื่องของ land DC หรือในอเมริกาได้ทราบไว้ในเรื่องของ land inequality นะพี่นะ land justice เนี่ยมันกระจุกตัวแบบ 1%ของคนไทยเป็นเจ้าของ asset เป็นประเทศไทย แล้วปัญหาของประเทศไทยที่พี่พูดเนี่ยคือที่มันเป็น ที่ดินของรัฐเกินไป ผมเคยเอาอภิปรายในสภาว่าเมื่อที่แล้วที่ดินของสหรัฐใช่ไหมครับ
เน็ตมันไม่ดีค่ะ
มันจะเป็นที่ดินระดับ
เน็ตไม่ดีเลย
federal government local government แล้วก็เป็นระดับ เปรียบเทียบกับที่ดินที่เป็นทหารของ มหาดไทย กลาโหมกระทรวงการคลังประเทศไทยที่ดินมันไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาใช้ประโยชน์ ซึ่งผมเข้าใจว่าอย่างเช่นการกรมที่ดินคนแรกของประเทศไทยเป็นคนอังกฤษ แล้วก็เอาคนเดนมาร์ก แล้วพอเรามีอุทยานขึ้น เราก็เอาคนอเมริกันนี่เราไปช่วย ซึ่งสมัยก่อนเวลาเราบริหารเป็น Reserve National Reserve Management นี่เนี่ยก็ต้องการที่จะแยกคนดินแดงออกจากพื้นที่จากป่า ของเราก็ไปเลียนแบบเรา เราก็เลยเอาคนม้งเอาคนปกากโยออกจากป่าเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ย 10%ของ Yellowstone เขาบอกว่าเป็นที่ดินที่อนุญาตให้คนดินแดงอยู่ได้
เน็ตมันหลุดค่ะ ว่าแล้วผิดหวังเลยเน็ตหลุด
และให้คนดินแดงช่วยดูแลป่าอีกทีหนึ่งนะ เมื่อ 50 ปีที่แล้วเป็นระบบเปิด แต่ของเมืองไทยเราเลียนแบบเข้ามาเนี่ย มันยังปิดอยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นที่ที่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้แต่เก็บภาษีได้อย่างที่พี่เห็นแต่ยังไงเรื่องของพี่น่าจะเจาะจงเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวถ้าเราได้คุยกันเดี๋ยวพี่เอารายละเอียดมาเดี๋ยวผมเอาเข้ากรรมาธิการให้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพิธาค่ะในตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว โอเคค่ะ ตอน นี้นะคะ เดี๋ยวจะ ขอให้คุณพิธาได้เซลฟี่กับทุกท่าน
ครับ ต้องไปไหนแล้วเฮหน่อยนะ หนึ่ง สอง